รอแก๊ปอยู่
คันอะไรวะ อยู่นั่นแหละอ๋อคันโอ๊ยเป็นไรกับเท้าเนี่ยเห็นคันทั้งวันคันยุกยิกอยู่นั่นแหละ
เอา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 คันขนาดนี้แล้วก็นี่มันไม่ดี นี่ลองใช้นี่สบู่สกินเดียวก้อนเดียวรับรองหายชัวร์
เออ รอแก๊ปอยู่
คันอะไรวะ
ใช่
คันเท้าเหรอ
ไม่พี่ตัดไปก่อนเลย คลิปอ่ะ
คันอะไร อยู่นั่นแหละอ๋อคันคันตลอด งงคันอะไรวะ
A few moments later.
โอ๊ยเป็นไรกับเท้าเนี่ยเห็นคันทั้งวันคันยุกยิกอยู่นั่นแหละ
ก็ป้าข้างบ้านฉันสิ หวังดีฉันตากรองเท้าไว้ แล้วก็ไปรดน้ำต้นไม้ให้โดนรองเท้าฉันเต็มๆใช่
แล้วใส่คู่ที่เปียกมานะ มีคู่เดียว
ใช่
โอ้ยคันคันไปเลยคันให้ตาย
คันเกาจนตีนจะเปื่อยแล้ว
เอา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 ได้ยินว่าคันเลยนี่ นี่คันขนาดนี้แล้วก็นี่มันไม่ดี นี่ลองใช้นี่ สบู่สกินเดียวก้อนเดียวรับรองหายชัวร์
จริงเหรอคะ
จริงสิ
อ่ะงั้นเดี๋ยวหนูใช้เลย
จะจะใช้เลยเอาเอาตีนลงก่อนไหม
ได้
โอ้ โอ้ไม่เหม็นนะ เย่แล้วที่ตกมา
สบู่สกินเดียวช่วยทำความสะอาดและขจัดสิ่งสกปรกบนผิวหน้าและผิวกายอย่างมีประสิทธิภาพ สะอาดสดชื่น คืนชีวิตชีวาลดปัญหากลิ่นกายไม่พึงประสงค์ ช่วยเร่งกระบวนการผลัดเซลล์ผิวเก่า เผยผิวใหม่ให้มีสุขภาพที่ดีกว่า อีกทั้งยังช่วยลดปัญหาสิว รอยด่างดำต่างๆ พร้อมวิตามิน บี สอง ช่วยปรับสภาพผิวให้มีสุขภาพดี หาซื้อได้ที่ร้านขายยาทั่วไป และออนไลน์ที่ Shopee Lazada